สัญญาณทางกายบอกได้ว่าผู้หญิงมีอารมณ์ สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจังวังกรคุณหมอพริตตี้เองนะคะ หลายคนสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ สัญญาณทางกายอะไรที่จะบอกได้ว่าคุณผู้หญิงมีอารมณ์ และหลายคนก็สงสัยอีกว่าแล้วจะรู้ไปทำไมเอาอย่างนี้ค่ะ เวลาที่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยจะมีเพศสัมพันธ์กันบอกเลยค่ะว่าความสุขที่จะเกิดขึ้นในทั้งคู่เลยไม่ใช่แค่คุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงเท่านั้นนะ แน่นอนก็จะต้องถึงออร์แกซัมจุดสุดยอดทั้งคู่ใช่ไหมแต่คราวนี้ค่ะจะถึงจุดสุดยอดกันทั้งคู่ได้เนี่ยฝ่ายชายไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะนิดๆหน่อยๆเขาก็ได้แล้วใช่ป่ะแต่ฝ่ายหญิงนี่แหละทำไมถึงไม่ถึงจุดสุดยอดก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเขาไม่มีอารมณ์ ถึงแม้คุณจะมีเพศสัมพันธ์การสอดใส่กันไป คุณผู้หญิงก็อาจจะไม่มีความสุขได้ ดังนั้นค่ะการที่เรารู้เบื้องต้นว่าสัญญาณทางกายอะไรของผู้หญิงนะคะ ที่บอกว่าเขามีอารมณ์นั้นจะช่วยทำให้ตัวคุณผู้ชายค่ะ รู้จังหวะในการที่จะมีเพศสัมพันธ์นั่นเองเนาะโอเค แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ การที่คุณผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ได้นะบอกเลยค่ะหนุ่มๆค่ะ คุณจะต้องเล้าโลมเขาค่ะ หรือว่า sexual foreplay แต่บางคนนะคะอาจจะใช้วิธีนี้ในการสังเกตก่อนที่จะ sexual foreplay ก็คือว่าโอ้ยเขามีอารมณ์แล้ว คุณผู้ชายก็เล้าโลมเขาเขาก็จะยิ่งมีอารมณ์มากขึ้น ดังนั้นเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กันก็จะ success นั่นเอง สัญญาณแรกนะคะก็คือเป้าแฉะ เป้าแฉะเนี่ยหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ เวลาที่เขามีอารมณ์ค่ะ เขาจะมีการสร้างสารคัดหลั่งขึ้นมาโดยที่บางครั้งเนี่ยเจ้าตัวยังไม่รู้เลย หรือแม้กระทั่งถ้าเราแอบดูนะคะ เอ วี หรือว่า Adult Video เนี่ยเราจะเห็นเลยค่ะทันทีที่คุณผู้หญิงเขาเริ่มมีอารมณ์เนี่ยจะทำให้มีสารคัดหลั่งนะคะ ก็คือเป้าแฉะเปื้อนกางเกงชั้นในเขา ซึ่งตรงจุดนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าเขามีความพร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์สัญญาณต่อมาค่ะก็คือเรื่องของหัวนมที่แข็ง อุ๊ย ฟังดูสยิวกิ้วมากเลยแต่จะบอกอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวนมแข็งแล้วก็คลิตอริสด้วยคลิตอริสก็คือบริเวณอวัยวะเพศของคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีต่อมหนึ่งนะคะ เป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าคลิตอริสก็คือว่าตรงจุดนี้เองค่ะ ทั้งหัวนมและคลิตอริสค่ะ จะมีการขยายตัวเต่งตึง เนื่องจากเลือดเนี่ยไปเลี้ยงมากขึ้นเลือดไหลเวียนมากขึ้นนะคะ ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าคุณผู้หญิงเริ่มมีอารมณ์แล้วค่ะสัญญาณต่อไปนะคะก็คือเรื่องของช่องคลอดที่จะขยายตัวมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะ คุณผู้ชายค่ะถ้าคุณจะมีเพศสัมพันธ์กับคุณผู้หญิงเนี่ยแนะนำว่าให้เขามีภาวะช่องคลอดที่เริ่มขยายตัวแล้วก็มีน้ำหล่อลื่นที่เพียงพอก่อน เพราะว่าถ้าคุณรีบสอดใส่เกินไปคุณผู้หญิงจะรู้สึกเจ็บแสบ แล้วก็ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ต่อไปได้ค่ะ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะก็คือแคมขยายใหญ่ขึ้น หมายความว่ายังไงแคมก็คืออวัยวะเพศภายนอกของคุณผู้หญิงเขานะคะ เขาจะมีแคมนอกแคมในใช่ไหมแคมตรงจุดนี้นะคะ ก็คือว่าเขาจะมีเลือดไปไหลเวียนมากขึ้นก็เหมือนของคุณผู้ชายอะค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายเนี่ยมีอารมณ์ทางเพศ อวัยวะเพศคุณผู้ชายองคชาตก็จะแข็งตัวและขยายใหญ่ขึ้น ก็เพราะเหตุนี้เหมือนกันค่ะนอกจากนี้ค่ะ คุณผู้หญิงเขาอาจจะเริ่มพูดนะคะ ถึงความต้องการทางเพศของตัวเองขึ้นมาก็ได้ เช่นประมาณว่าอุ้ยเสียวจังเลยรู้สึกอะอะไรอย่างนั้นเป็นต้น ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสื่อสารกันทั้งคู่นะคะ ถ้าว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันแบบเปิดใจ คุณผู้หญิงเขาก็อาจจะแบบบอกคุณก็ได้เนาะนอกจากนี้ค่ะ สิ่งที่สังเกตได้ก็คือหัวใจที่เต้นแรงเต้นเร็วขึ้น การที่หายใจหอบถี่กระชั้นขึ้น ตรงจุดนี้คุณผู้ชายก็ลองดูนะคะนอกจากนี้ค่ะ คุณผู้หญิงนะคะเขาอาจจะมีอาการกระสับกระส่ายเนาะคือแบบอยู่ไม่เป็นสุขนั่นเองไม่อยู่นิ่งนะคะ และถ้าเขามานัวเนียเป็นลูกแมวเนี่ยไม่ใช่อะไรจริงๆเขาอยากจะมีอะไรอะไรกับคุณอยากมีเพศสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะ คุณผู้ชาย เพราะฉะนั้นโปรดสังเกตอากัปกิริยาของเขาด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะ อันนี้บอกเลยค่ะ ถ้าใครนะคะ เคยดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็คือ Fifty Shades of Grey นะคะ จะเป็นฉากที่นางเอกค่ะ เขากัดริมฝีปากแล้วคุณผู้ชายพระเอกใช่ไหมคะเขาก็อุ๊ยเหมือนแบบจะเก็บกั้นอารมณ์ไม่อยู่นั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การที่คุณผู้หญิงเขาเม้มปากกัดริมฝีปากเบาๆ หรือแม้กระทั่งการที่เขาเอาขาเบียดกันค่ะ คุณผู้ชายค่ะ นั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเขาเนี่ยเริ่มมีอารมณ์แล้วก็ได้นอกจากนี้นะคะ ถ้าสมมติคุณผู้หญิงเนี่ยเขามีความจริงใจตรงไปตรงมาเปิดเผยค่ะ เขาอาจจะบอกคุณก็ได้เลยว่าเธอเธอเราไปจุดๆกันเถอะอ่านะคะ ซึ่งถ้าคุณสามารถคบกันแล้วบอกกันได้ถึงขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าโอ้โห พวกคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่กระชับแน่นแฟ้นค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าดีต่อเรื่องของเพศสัมพันธ์ แล้วก็ความสัมพันธ์ในระยะยาวด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะที่หมอดาวบอกไปทั้งหมดนะคะ อยากให้คุณผู้ชายลองเปิดใจแล้วก็ลองสังเกตคุณผู้หญิงข้างกายดูนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเธออาจจะเริ่มมีอารมณ์ร่วมกับคุณ อยากจะมีเพศสัมพันธ์กับคุณก็ได้ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดเลย ในทางกลับกันค่ะคุณผู้หญิงคะการที่คุณรู้สึกอยากมีเพศสัมพันธ์ กับคนที่คุณรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยเป็นเรื่องปกติดีนะคะ เรื่องของการเล้าโลมหมอดาวก็ได้บอกแล้วนะคะว่า sexual foreplay สำคัญมาก เพราะการที่คุณผู้ชายเองให้ความใส่ใจกับเธอในการเล้าโลมเนี่ยจะทำให้คุณผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยอุ่นใจ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือทางเพศของคุณผู้ชายด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นขนาดไหน เรื่องเพศต้องเรียนรู้ชีวิตคู่ต้องร่วมกันดูแลนะคะ และวันนี้หมอดาวต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สื่อดีๆนะคะ ก็คือ EEU Excellent Equilibrium United Clinic นะคะ ที่สนับสนุนสื่อในเรื่องการเรียนรู้เรื่องของเพศสัมพันธ์ เรื่องของชีวิตคู่ และแน่นอนถ้าใครมีข้อข้องใจอะไรนะคะ ติดต่อมาได้ทาง inbox นะคะ หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวทีมงานจะไปเก็บข้อมูลแล้วก็นำมาเรียบเรียงมาตอบมาถามหมอดาวกันสำหรับวันนี้หมอดาวต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Excellent Equilibrium United Wellness รักษาสมดุลด้วยวิธีธรรมชาติ เน้นสมดุลชายและหญิง